แต่พอลุงมาใช้เขียวขจีข้าวนี่นะ
อ่า
สองคราวมาเนี่ยมัน
อ่า
ไม่ได้ใช้ยาแมลงฉีด
เอาหู
ได้เกียนขึ้นนะ
อ๋อ
ไร่นึงอ่ะเคยได้ถึงยี่สิบหกเกียนกว่านะมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งลุงก็เลยเอาไปฉีดมะนาวดูโอ้โหดก
เป็นไงอือหือดกดกดก
ดกดีจัง <laughs> ก็ดูมาอยู่หลายปีเหมือนกันนะ
ครับ
ดูมาอยู่เลยตัดสินใจปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ลองดูทุกอย่างก็ลองหมดแล้วก็ว่ามันดีแหละ
ครับ
ถ้าไม่ดีก็คงไม่ใช้ถึงสองคราวนะ
นี่ เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
<laughs> ข้าวมันเขียวไม่ต้องใช้ยาแมลงบวก
อ่าหนึ่งละ
สองต้นแข็ง
อ่าแข็งแรง
ไม่ค่อยล้มรวงมันจะเต็มไม่ค่อยมีรีบ ก็เพราะว่ามันใช้แล้วมันได้ผลอะสำหรับลุงนะ
อือฮึ ครับ
สำหรับลุงเนี่ยบอกว่าพอใช้ตัวนี้แล้วมันพอใจอะ
อืม
แต่ลุงนี่ติดใจอยู่คือเขียวขจี
อืม
นะเพราะใช้มาสองคราวข้าวก็ดีลดต้นทุนลดปุ๋ยพี่กายคนอิจฉาแหละมองเห็น้ข้าวอิจฉาเลยโอ้โหลุงใช่แล้วบอกเขียวขจีอย่างเดียวบอกแล้วก็บอก
อู เออนะ